สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ Yarjaitarot of Inner Mind นะคะ วันนี้นะคะแม่หมออุ้มบุญนะ ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิป เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้ววันนี้นะ แม่หมอก็มาส่งพลังงานดีๆให้กับคุณนะ ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ยังไม่มีหัวข้อคลิปนะคะ แต่เป็นการขอบคุณนะสำหรับคนที่เข้ามาติดตาม เข้ามากดไลค์ เข้ามาคอมเมนต์นะคะ หรือแม้ว่าใครบังเอิญมาเจอคลิปนี้นะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนนะคะ แม่หมอก็ขอขอบคุณทุกท่านเช่นกันนะ เพราะว่าทุกคนน่ะเป็นเหมือนครูของแม่หมออีกคนเช่นกันนะ เราจะเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันนะคะ แล้ววันนี้นะแม่หมอยังไม่มีหัวข้อคลิปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่อยากจะนำทางอะไรคุณนะ อยากจะแนะนำหรืออยากจะนำทางหรือว่าอยากจะส่งมอบพลังงานดีๆให้กับคุณ ในเรื่องอะไรนะคะ ขอ keyword 3ใบนะให้กับคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ คุณดูมาถึงก็แจ็คพอตกันเลยนะคะ มันคือแม่หมอบอกอย่างหนึ่งนะ พอมันเริ่มต้นด้วยพลังงานดีๆอ่ะ มันก็จะแบบส่งผ่านมาทางไพ่ได้เลยนะ คือแม่หมอก็แบบอิ่มฟูมากๆที่จะมอบพลังงานดีๆให้กับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ 3 ใบนะคะ ตื่นรู้นะคะ แล้วก็ Completeness นะคะ เริ่มต้น Energy ด้วยดีๆนะ คือแม่หมออยากจะบอกคุณว่า keyword คำว่า แจ็คพอต ในรูปนี้เนาะ ในรูปนี้มันเป็นเหมือนแบบเงินนะ เหมือนเหรียญ เหมือนเงิน แต่ในแง่ของความหมายที่มันกว้างกว่านั้นน่ะ แจ็คพอตมันอาจจะไม่ใช่เรื่องของเงินทองอย่างเดียว มันอาจจะเป็นในเรื่องของความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ หรือว่าความสุขที่คุณมีได้ เป็นได้ และสามารถรับได้นะตอนนั้นเลยก็เป็นได้นะ มันขึ้นการตื่นรู้นะ สำหรับคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะ หรือว่าบังเอิญมาเจอกันนะคะ แม่หมออยากจะบอกคุณว่าคุณสามารถมีความสุข รู้สึกมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ได้ณตอนนี้เลย โดยที่เราไม่จำเป็นต้องมีเงินล้านก่อน ไม่จำเป็นต้องมีเงินแสนก่อน หรือแม้กระทั่ง ไม่ต้องรอให้ทำเรื่องอะไรสำเร็จก่อน คุณถึงจะมีความสุขได้ มันให้ inner นี้นะ แค่อยากให้คุณมองว่า ขอบคุณที่ทุกวันนี้คุณยังอยู่ตรงนี้ คุณยังมีครอบครัว คุณยังมี น้องหมาน้องแมวที่อยู่ข้างๆคุณน่ะ ถ้าคุณรู้จักที่จะมีความสุขกับเรื่องเล็กๆน้อยๆให้เป็น มันเป็นบุญนะ แม่หมอต้องบอกอย่างนี้นะ ความรู้สึก ความสุข ความอิ่มบุญน่ะ มันคือพลังงานเดียวกันน่ะ มันให้ energy ดีๆ และคุณสามารถ มอบ energy ดีๆ ให้กับตัวเองก่อนนะ อย่าเพิ่งไปมองคนอื่นนะ อยากจะ ให้คุณเห็นความสำคัญของ ใจเรา ให้ใจเรามีความอิ่มเอม มีความสุข สมบูรณ์ ถ้าเกิดใคร อาจจะยังนึกไม่ออกนะ แม่หมอยกตัวอย่างอย่างนี้นะ คุณเคยไหมที่แบบเหมือนไปทำบุญหรือว่า ทำอะไรให้ใครโดยที่เราไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรอะ เหมือนแค่ให้ทาน ให้ของหรือให้ความช่วยเหลือ แล้วเรามีความรู้สึกอิ่มเอมใจอะ มันคือความรู้สึกนั้นเลยอะ ที่จะแบบ เป็นพลังงาน เป็นแรง เป็นบุญ หรือว่าเป็น สิ่งที่ขับเคลื่อนดีๆให้กับชีวิตคุณน่ะ มันคือ energy นี้เลยนะ แล้วมันสิ่งนั้นน่ะ มันจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จในชีวิตได้นะ เป็นอะไรที่ค่อนข้างลึกนะ ถ้าเกิดใครฟังแล้วแบบอาจจะยังไม่เข้าใจนะ แม่หมอสรุปง่ายๆเลย ถ้าคุณมีอารมณ์ที่ดี มีใจที่ดีเป็นพื้นฐานน่ะ สิ่งนั้นน่ะ มันจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา มันจะเป็นพลังขับเคลื่อนให้กับชีวิตของคุณน่ะ เดี๋ยวเรามาขยายกันต่อด้วยไพ่สำรับนี้นะ คือมันเป็น energy ดีๆอ่ะที่แม่หมออยากส่งต่อให้คุณน่ะ เดี๋ยวเราไปขยายกันว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณนะคะ เดี๋ยวขอสับอีกนิดนึงนะ ขอ5ใบนะคะ Page of Cups นะคะ Three of Wands Eight of Wands นะคะ 1ไม้ 3ไม้ The Lover นะคะ แล้วก็ Queen of Pentacles นะคะ สำหรับคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะ ถือว่าเป็นพลังงานดีๆ ต้อนรับเดือนใหม่ ต้อนรับปีใหม่ มันเป็นอย่างที่แม่หมอบอกนั่นแหละนะคะ มันจะเป็นเหมือนพลังขับเคลื่อนให้กับชีวิตคุณน่ะ ถ้าคุณรู้จักที่จะ ปรับ อารมณ์ ปรับจิตใจให้แข็งแรง ให้มีความสุข หรือแม้กระทั่งให้มีความทุกข์น้อยที่สุดอะ มันจะทำให้คุณมีพลังบางอย่างที่ขับเคลื่อนชีวิตได้ดี แล้วมันจะทำให้ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาด้วยนะคะ แม่หมอขอแชร์นิดนึงนะ ก่อนหน้านี้แม่หมอพยายามที่จะแบบว่า เหมือนกำหนดหัวข้อคลิปอะ พอกำหนดปุ๊บ มันจะเหมือนแบบไพ่มันจะไม่สอดคล้องอะ มันอัดไม่ได้อะ แม่หมอก็ไม่เข้าใจว่ามันเป็นอะไร นะคะ ทีนี้แม่หมอก็เลยแบบพักไปสักครู่หนึ่งนะคะ พักไปสักครู่หนึ่งแล้วก็ไปปรับพลังงาน ถามว่าการเคลียร์พลังงานของแม่หมอคืออะไร แม่หมอก็ชอบที่จะแบบ อาจจะทำสมาธิสักแป๊บหนึ่ง 15 นาที 10 นาที หรือแม้กระทั่งสวดมนต์แผ่เมตตาอะไรอย่างนี้ก็ด้วยก็ได้นะ เนี่ยพอแม่หมอปรับปุ๊บอะ เหมือนแผ่ความรู้สึกดีๆไปอะ มันทำให้ฟีลเปลี่ยนเลยเนาะ แล้วมันก็ ทำให้รู้สึกดีขึ้นได้ทันทีโดยที่เราแบบ ยังไม่ต้องมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตก็ได้อะ มันทำให้สร้างความรู้สึกดีได้แล้วน่ะ อันเนี้ยคือสิ่งที่แม่หมออยากจะส่งต่อให้กับคุณ มันคือการเดินทางคือการเรียนรู้ในระยะยาวนะ ถ้าเกิดใครเข้ามาฟังคลิปเรื่อยๆ แม่หมอก็จะแนะนำคุณเรื่อยๆ มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยแม่หมอเก่งแล้วหรือว่าแม่หมอแบบดีไปกว่าคุณนะ แม่หมอก็เรียนรู้และเติบโตคู่ไปกับคุณนั่นแหละนะคะ ทีนี้เรามา ดูไพ่กันต่อ ถามว่าไพ่อยากแนะนำอะไรกับคุณ ถ้าปีนี้คุณ มีไอเดีย หรืออยากจะเริ่มต้นอะไรบางอย่าง หรือกำลังคิดกำลังตัดสินใจที่จะทำอะไรบางอย่าง อาจจะอยากสร้างความมั่นคงให้ครอบครัว อยากจะหารายได้มากขึ้น อยากจะมีการงานที่มั่นคง หรือว่ามีแรงบันดาลใจที่จะทำอะไรบางอย่าง คุณสามารถทำได้เลยนะ ตั้งเจตนาใหม่ได้เลยในต้นปีนี้นะ ตั้งด้วย energy ก่อนนะคะ ก่อนที่แม่หมออยากจะบอกอย่างนี้นะ ถ้าคุณสามารถปรับใจปรับ energy ภายในของคุณได้อะ มันจะ นำพาไปสู่แผนดีๆ ไอเดียดีๆ แล้วคุณจะทำมันได้ดีอะ จบด้วย Queen of Pentacles เลยนะ ไพ่เรียงมาเลยนะ ไพ่กำลังจะบอกคุณว่า ให้คุณเริ่มต้นจากใจก่อน คือมันต้องปรับ energy ปรับใจของคุณให้ได้ว่าสิ่งที่คุณทำอะ สิ่งที่คุณเริ่มต้นอะ มันไม่ใช่แค่แบบว่าคนนู้นคนนี้บอกให้ทำ เขาทำแล้ว ได้กำไรกันเยอะๆ เขาทำแล้วดีกัน สิ่งนั้นมันไม่สำคัญเท่ากับ ใจคุณอยากทำ มันไม่สำคัญเท่ากับ ไอเดียหรือแรงบันดาลใจที่คุณอยากจะทำมันน่ะ คุณเข้าใจแม่หมอไหม คือบางครั้งอะ แน่นอนกระแสของ ไม่ว่าจะเป็น AI หรือกระแสของโซเชียล หรือกระแสของการไลฟ์หรืออะไรก็ตามที่แบบเขาทำกันแล้ว แล้วมันแบบมัน work มันดี มันหารายได้ได้ หรืออะไรก็แล้วแต่ สุดท้ายแล้วอะ มันต้องเริ่มจากใจของคุณให้ได้ก่อนว่าคุณอยากทำสิ่งนั้นไหม คุณชัดเจนกับมันหรือยัง หรือว่าคุณมีพลังมี energy ที่จะขับเคลื่อนมันหรือยัง เริ่มต้นจากความรู้สึกคุณก่อน พอคุณเริ่มต้นจากความรู้สึกปุ๊บอะ คุณจะเกิดไอเดีย คุณจะมีแรงบันดาลใจที่จะขับเคลื่อนมันน่ะ มันไม่ใช่แค่แบบ เห็นคนอื่นเขาทำแล้วดี เขาทำกันยังไงนะ คุณอาจจะศึกษา คุณอาจจะหาความรู้ แต่คุณต้องหาอะไรที่มันเป็นเฉพาะตัวคุณน่ะ ให้ได้ ต่อให้ทำคลิปเหมือนกัน เรียนมาเหมือนกัน แต่สิ่งที่จะเป็นออกเป็นผลงานของคุณน่ะ มันจะเป็นเฉพาะตัวคุณเท่านั้นน่ะ อาจจะคล้ายคนอื่น แต่มันก็ไม่ได้เหมือนกันแบบ 100% คุณต้องหาจุดนั้นให้ได้ แล้วถามว่าคุณจะหาได้ยังไง คุณต้องกลับมารู้ตัวเอง ว่าตัวเองเป็นยังไง รู้สึกอะไร คิดอะไรได้ หรือทำอะไรได้ก่อน อันนั้นสำคัญมากๆ ก่อนที่คุณจะเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับธุรกิจ งานฝีมือ หรือแม้กระทั่งอะไรก็ตามที่ทำแล้วคุณจะสามารถหารายได้เข้ามาได้อะ แม่หมอยกตัวอย่างอย่างนี้เนาะ การทำคลิปทำไพ่ของแม่หมออะ แน่นอนมีคนทำช่องเยอะแยะมากมาย มีแม่หมอหลายคนมากๆนะคะ แต่แม่หมอแต่ละคนน่ะจะมีเจตนา จะมีความตั้งใจที่ไม่เหมือนกัน เปิดไพ่ ไพ่ก็อาจจะเป็นไพ่แบบเดียวกัน หรือว่าเป็นไพ่ที่เหมือนกันเลย แต่สิ่งที่แม่หมออ่านหรือสื่อสารออกมาก็จะไม่เหมือนกัน เพราะทุกคนตั้งเจตนาไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะอยากทำนายอนาคต อยากจะให้คำแนะนำ หรือแม้กระทั่งแก้ปัญหาอะไรก็ตาม แต่ว่าสิ่งที่มันถ่ายทอดออกมา มันจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคุณต้องหาแนวทางของตัวเองให้เจอว่ามันคืออะไร แล้วสิ่งนั้นน่ะ มันจะนำพาคุณไปสู่ความมั่นคงทางด้านการเงิน ความสำเร็จที่คุณต้องการเนาะ มันคือ energy นี้เลย ขอขยายอีก 5 ใบนะคะ ขอขยายอีก 5 ใบนะ Knight of Cups นะคะ 9 ถ้วยนะ Four of Swords The Moon The Tower สิ่งแรกที่คุณต้องทำแบบด่วนๆเลยนะ Tower คุณต้อง กำจัดความลังเลสงสัย ความไม่มั่นใจ หรือความไม่ชัดเจน ให้ได้ก่อน ในตัวคุณนะ เอาในตัวคุณก่อน ว่าคุณชัดเจนกับสิ่งที่อยากจะทำมากพอหรือยัง คุณตั้งเป้าหมายชัดเจนหรือยังว่าจะทำอะไร คุณตั้งเจตนาหรือยังว่า ฉันจะทำสิ่งนี้ เอาแบบให้ชัดๆว่าจะทำอะไร มันอาจจะไม่ต้องเป็นแบบสิ่งยิ่งใหญ่ก็ได้นะ การที่คุณจะเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างก็ตามที่ ไพ่แนะนำตั้งแต่ตอนแรกนะ มันต้องเริ่มต้นจากใจ แต่ปัญหามันมีอยู่ว่าคุณรู้จักใจคุณหรือยัง คุณรู้หรือยังว่าคุณต้องการอะไรหรือชอบอะไร บางครั้งเรา ใช้ชีวิตตามกระแสเนาะ ตามกระแสตามสิ่งแวดล้อมที่เราถูกหล่อหลอมมา มันตั้งเป้าด้วยว่า เพื่อเลี้ยงพ่อแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัว แต่มันไม่ได้เริ่มตั้งเป้าจากว่า ฉันอยากทำสิ่งนี้ ฉัน มีความสุขที่จะทำสิ่งนี้ มันไม่เหมือนกันนะ มันไม่เหมือนกัน แต่แม่หมออยากจะบอกว่ามันสามารถควบคู่กันไปได้ คุณต้องไปตกผลึกให้ได้ว่าสิ่งที่คุณอยากทำอ่ะ มันเพื่ออะไร ใช่ ปลายทางมันอาจจะเพื่อเลี้ยงดูครอบครัว เลี้ยงดูพ่อแม่ก็จริง แต่มันต้องถูกขับเคลื่อนด้วย inner ของคุณ ด้วยแรงบันดาลใจของคุณ เพราะว่าถ้ามันขับเคลื่อนด้วยแต่คำว่าเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงพ่อแม่ บางครั้งมันจะไปได้แบบไม่สุดอะ เพราะว่ามันไม่ได้ออกมาจาก inner ของตัวคุณอะ คุณเข้าใจไหม แต่แม่หมออยากจะบอกว่ามันสามารถปรับให้ไปคู่กันได้ คุณต้องกลับมารู้ตัวเองให้ได้ว่า คุณอยากทำสิ่งนี้จริงๆหรือเปล่า ทำแล้วคุณมีความสุขจริงๆหรือเปล่า ถ้าคุณมุ่งมั่นกับมันได้เต็มที่ ถ้าคุณมีความสุขกับมันจริงๆ สุดท้ายแล้วปลายทางอ่ะ มันจะสามารถหารายได้ได้ มันจะสามารถเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวได้อย่างแน่นอน แต่ถ้ามันไม่ได้ถูกขับเคลื่อนด้วยความสุขของคุณหรือความ เจตนาภายในของคุณที่อยากจะทำจริงๆอ่ะ ทำไปแล้วคุณจะรู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อ หรือแม้กระทั่งพอมันมีปัญหาเกิดขึ้นน่ะ คุณจะแบบ เหมือนแบบอาจจะล้มเลิกไปก็เป็นได้ คุณไปคิดให้ดีๆนะว่า ตัวคุณ อยากทำสิ่งนี้เพื่ออะไร ทำไปเพื่อใคร แล้วคุณมีความสุขที่จะทำมันจริงๆหรือเปล่า ต้องคิดให้ได้ก่อนนะคะ แล้วคุณจงขับเคลื่อนสิ่งนั้นน่ะด้วยความสุขใจ แม่หมอยกตัวอย่างอย่างนี้นิดนึงเนาะ แม่หมอเป็นมนุษย์เงินเดือนนะ บอกเลยแม่หมอเป็นมนุษย์เงินเดือนที่ใช้รายได้หลักจากเงินเดือนที่เลี้ยงครอบครัว แต่สิ่งเนี้ยงานที่สองของแม่หมอมันถูกขับเคลื่อนด้วยสิ่งที่อยากทำ เพราะฉะนั้นน่ะหมายความว่าแม่หมอก็ต้อง balance ทั้งงานประจำที่ทำที่เป็นออฟฟิศกับงานนี้ให้มันลงตัว แล้วก็ต้องดูแลครอบครัวให้มันลงตัวด้วยเช่นกัน เห็นไหมว่ามันต้องจัดการหลายอย่าง แต่ทั้งสองอย่างอะแม่หมอจะปรับใจของตัวเราอะให้แบบสามารถขับเคลื่อนได้ทุกงาน งานที่เป็นเงินเดือนเป็นออฟฟิศเป็นงานที่พูดง่ายๆเลยเป็นงานเอกสารที่มันก็จะมีความเครียดสูงเนาะ มีความรับผิดชอบ มีความเครียดที่จะต้องทำ แต่พอทำเสร็จจัดการเสร็จแม่หมอก็ต้องปล่อยวาง ปล่อย energy นั้นไป ก็คือทำตามที่เรารับผิดชอบ สามารถทำได้อย่างเต็มที่ แล้วก็ตัดสิ่งนั้นจบไป แล้วแม่หมอก็มามีความสุขกับการทำไพ่นะ กับการอ่านไพ่ แล้วก็การแนะนำผู้คนเนาะ เพราะมันเป็นสิ่งที่แม่หมอชอบ บางครั้งเราอาจจะต้องทำในสิ่งที่มันจำเป็นน่ะ มันจำเป็นกับชีวิตเราอะ แต่มันไม่ได้ถูกขับเคลื่อนกับสิ่งที่เราชอบอะ เพราะฉะนั้นน่ะ ในทุกคนน่ะก็ต้องปรับสมดุลในตัวเองให้สามารถขับเคลื่อนได้ อย่างที่แม่หมอบอกเลย ถ้าคุณสามารถปรับใจ ปรับตัวเองได้ มันจะเป็นพลังขับเคลื่อนให้ทุกอย่างไปได้ดีเนาะ มันเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์อยู่ในตัว งานออฟฟิศมันเป็นเหมือนตรรกะ มันเป็นเหมือนเหตุผลน่ะ แต่งานทางด้านการอ่านไพ่อะ มันเป็นเหมือนจิตวิญญาณ มันเป็นเหมือนพลังงานที่ไม่ใช่เหตุผลน่ะ แต่มันใช้ใจ ใช้ความรู้สึก ใช้พลังงานดีๆที่ส่งต่อให้กันน่ะ ซึ่งมันไม่เหมือนกันเลยนะคะ มันไม่เหมือนกันเลย แม่หมอก็เรียนรู้แล้วก็ปรับ แล้วก็จะขับเคลื่อนไปทั้งสองทางให้ดี เช่นกัน อันนี้แม่หมอยกตัวอย่างให้ฟังเนาะ คุณก็ลองไปดูว่าตัวคุณนะคะ ตัวคุณ สิ่งที่คุณอยากทำมันคืออะไรนะ คือแม่หมออะพยายามที่จะทำให้คลิปไม่ยาวเท่าไหร่นะ แต่แม่หมอขอขอบคุณทุกคนมากๆที่ฟังมาถึงตอนนี้นะ บางครั้งการที่จะแนะนำหรือการที่จะอยากให้คุณเข้าใจอ่ะ มันต้องมีการยกตัวอย่าง มันต้องมีคำอธิบายนะ เพื่อให้คุณเข้าใจหรือว่าให้คุณได้อะไรไปอ่ะ มาดูบทสรุปของคุณกันนะ บทสรุปของคุณนะ สำหรับสิ่งที่คุณอยากทำ สิ่งที่คุณอยากเริ่มต้น สิ่งที่เป็นไอเดียแรงบันดาลใจของคุณที่คุณอยากจะทำให้มีการเงินที่ดีขึ้น มีความมั่นคงมากขึ้น ถ้าคุณทำสิ่งนี้นะ ถ้าคุณทำสิ่งนี้นะ บทสรุปของคุณจะเป็นยังไงนะคะ ขอ3ใบนะ The World โอ้โห Success แน่นอนนะคะ โอ้โห Queen of Swords เนาะ Queen Knight of Cups แล้วก็ The World นะ คุณต้องขับเคลื่อนด้วยใจ ด้วย energy ด้วยแรงบันดาลใจของคุณจริงๆแหละ ขอแค่คุณตัดสินใจนะ ตัดสินใจให้เด็ดขาดนะคะ Queen of Swords นะ มันเป็นการตัดสินใจอย่างเด็ดขาด ที่คุณต้องขับเคลื่อนด้วย inner ข้างใน แรงบันดาลใจข้างใน ถามว่าสิ่งนี้จะมาได้ยังไงนะ แม่หมอพูดหลายครั้งมากๆนะคะว่า คุณต้องเคลียร์ energy ตัวเอง คุณต้องหาเวลาให้ตัวเองสักวันละเล็กน้อยนะ 15 นาทีนะคะ เคลียร์ energy อยู่กับตัวเองเพื่อให้เสียงรอบตัวภายนอกมันเงียบ พอเสียงรอบตัวภายนอกมันเงียบใช่ไหม มันเกิดความสงบในใจคุณน่ะ พอเสียงภายนอกมันเงียบอะ เราเกิดความสงบภายในใช่ไหม คุณจะได้ไอเดีย คุณจะเห็นว่าคุณต้องการอะไร คุณจะเห็นว่าสิ่งที่คุณต้องทำอะ ณ วันเนี้ยที่ดีอะมันคืออะไร มันจำเป็นมากๆนะคะ ทุกวันนี้แม่หมอก็พยายามทำนะ อย่างน้อย 15 นาทีต้องมีเพื่อที่จะแบบดูลมหายใจตัวเอง เพื่ออยู่ในสมาธิเงียบๆ หรือแม้กระทั่งถ้าทำสมาธิไม่ไหว แม่หมอก็จะฟังเพลงบรรเลงให้แบบมันเพลิน ให้มันนิ่ง ให้มันเงียบ การสวดมนต์ไหว้พระนี่ก็แล้วแต่บุคคลนะ แม่หมอก็ทำเป็นปกติ ก็คือโดยรวมแล้วจะอยู่ในประมาณครึ่งชั่วโมง ถ้าเราไม่มีเวลาจริงๆนะ อยู่ในครึ่งชั่วโมง คุณให้เวลาตัวเองครึ่งชั่วโมงต่อวันน่ะ เราดูมือถือ เราดูคลิป เราดูหนังมากกว่านั้นอีกนะ คุณลองไปคิดให้ดีๆ จริงไหม แค่คุณจ่ายเวลาให้ตัวเองวันละนิดหน่อย เพื่ออะไร เพื่อขับเคลื่อนชีวิตของคุณไปในแนวทางที่ถูกต้อง แม่หมอขอเวลาอีกนิดนึงนะ ขยายนิดนึงนะคะ สำหรับใครที่นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาไหน ไม่ว่าจะเป็นเทพองค์ใดก็ตามนะ ถ้าคุณอยู่ในคลื่นพลังงานที่นิ่งสงบภายใน หรือแม้กระทั่งเป็นฌานเป็นสมาธิเบื้องต้นนั่นแหละ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะ guideline คุณอยู่ สิ่งหนึ่งคือถ้าคุณสามารถทำสมาธิเคลียร์พลังงานได้อะมันก็เป็นเหมือนประตูเหมือนเป็นช่องทางที่ทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ guideline คุณเช่นกันนะคะ เดี๋ยวแม่หมอขออันนี้อีกใบเดียวนะ ขอแค่ใบเดียวนะคะ ขอแค่ใบเดียวนะ ไหนๆก็พูดแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังงานแล้วอะท่านอยากบอกอะไรคุณอะใบนี้มันจะร่วงอะขอใบเดียวเลยนะ มาดูกันนะ แม่หมอก็ลุ้นตามคุณนี่แหละ คืออยากให้คุณเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยากให้คุณเชื่อพลังงานภายในของคุณนะถ้าใครไม่ได้อินกับเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่เป็นไรนะคะ มันคือพลังงานภายในของคุณที่สูงขึ้นไปอะหรือจะพลังงานจักรวาลอะไรก็ได้ตามที่เขาพูดอะเขาอยากจะบอกอะไรคุณ เข้าสังคม คือพูดง่ายๆเลยก็คือคุณต้องเข้ามาสู่ในโลกภายในของคุณน่ะ คุณต้องหาให้เจอ เข้ามาในโลกภายในของตัวเอง แล้วคุณจะรู้ว่ามันมีอะไรให้เรียนรู้มากมาย และมันจะนำพามาสู่แบบมุมมองใหม่อะถ้าคุณรู้จักที่จะเปลี่ยนมุมมอง รู้จักโลกภายใน รู้จัก Higher Self รู้จักเส้นทางจิตวิญญาณ หรือการตื่นรู้อะไรก็แล้วแต่ที่ในโซเชียลมีความรู้มากมาย หรือแม้กระทั่งนะ หรือแม้กระทั่งถ้าใครไม่ใช่สายจิตวิญญาณ ถ้าใครมีความรู้ทางด้านธรรมะศาสนา หรืออะไรอย่างนี้นะ มันก็คือการกลับเข้ามาเรียนรู้ตัวเอง มันคือโลกภายในที่กว้างมาก คุณสามารถเรียนรู้ได้ตลอดชีวิต แล้วสิ่งนั้นน่ะจะทำให้คุณน่ะเดินไปถูกทาง มีความทุกข์น้อยลง มีความสุขมากขึ้น นั่นแหละคือการเริ่มต้นปีใหม่ที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณ แม่หมอก็ขอให้คุณโชคดีสำหรับคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ